เดี๋ยวฝาก
พักไหม
ตั้งมือ
วางงั้นวางถือวางเออวาง เอาไปติดอยู่ตรงนู้นใช่ไหมใช่ติดอยู่ตรงนู้น
อันนี้ไม่มีขาพี่
เออ
พี่ถามเลยนะ ส่งไปนั่นเลย
ไหวไหมเนี่ย
หมดแรงแล้วเนี่ย
ตรงกลางหน่อยระวังลงขา
ใจเย็นนะคะ
ตรงนี้กลางแล้วเนาะ
ยังไม่กลาง
ยังไม่กลางแม่เขาเยอะมาหน่อย
แม่ค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแค่
นิดนึงนิดนึงโอเค
เทเน็ตสนุกไหม Empower อยู่นะ ยังยัง เออได้
อุ้ย ยังไงดีวะ
เดี๋ยวชวนมาเรื่อยๆ
แม่ขอขอแป๊บนึงได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
มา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  เรียนเชิญครับเรียนเชิญตรงนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเชิญ อ่านั่นแหละครับผม
เชิญเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวเข้มถ่ายรูปก่อน
ก็ยบก็ยบ
เอาท่านเอาเรื่องอะไรก่อน
โอเคค่ะยิ้มค่ะ
โอเคครับ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เอียงมุมนี้นิดนึงนะคะ แต่เรายังไม่กด record นะเรารู้ใช่ไหม
ไม่รู้
แม่ยิ้มหน่อยโอเค เลิศ
สวยค่ะสวยค่ะ
จบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ด้านนี้นะด้านนี้ด้านนี้ครับด้านนี้
รับดอกไม้นี่ ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณนะคะพี่ต้าสวัสดีค่ะ
ระวังถอยหลัง
ถอยหลังเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนสายไฟด้านหลังนิดนึง
คือแม่ครับ
แม่เชิญค่ะ
กดแล้วนะกด record
ระวังนะคะแม่
แล้วคุณมงมาสั่งเนี่ย
แม่มาค่ะแต่ว่าฝั่งแม่ก่อน พร้อมมากๆพร้อม
พร้อมแล้วค่ะพร้อมมากๆค่ะ
โอเคครับไปแล้วนะครับเริ่มแล้วนะ
ยังไงบ้างครับแม่ปุ้ยวันนี้ final เสร็จไปแล้ว
ก็โล่งใจค่ะ เพราะว่าด้วยเวลาการทำงานที่กระชั้นชิดนะคะ แล้วก็มีเวลาเตรียมการน้อยมาก ต้องบอกว่าน้อยมากจริง ๆ แต่เราก็ตั้งใจที่จะทำให้มันดีที่สุดจริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็ได้มีการทาบทาม เอ่อเวที Miss Global มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ตั้งแต่กลางปีที่แล้วที่ได้ทำ due diligence กันกับทางเจ้าของเดิม ซึ่งก็คือมิสเตอร์แวนซึ่งเป็นชาวอเมริกันเวียดนามเอ่ออยู่ที่อเมริกานะคะ ทีนี้เอ่อเราก็มีการคุยกันเอ่อปรับแผนกันเจรจากันจนในที่สุดเนี่ยเอ่อทางมิสเตอร์แวนเขาก็วางใจว่าถ้า Miss Global เนี่ยมาอยู่ในมือของ TPN Global ลูกที่เขาคลอดออกมาเนี่ย มันจะเติบโตได้อย่างงดงาม ก็เลยเป็นที่มาของเอ่อการเข้าเป็นผู้ถือจะบอกลิขสิทธิ์ไม่ได้เนาะก็เป็นเจ้าของเลยเป็นเจ้าของเลยนะคะสำหรับเวที
เป็นเจ้าของคือ take over เลยใช่ไหมฮะ
Miss Global ค่ะ
อ่าฮะอันนี้จะขอถามอีกอย่างหนึ่งว่าทำไมถึงเป็นเวที Miss Global ครับ
คือมันชอบอ่ะ มันก็ไม่รู้จะอันไหน มันก็มีไปหมดแล้วนะ World Galaxy Universe ก็เหลือเหลือนี่แหละค่ะ มันเหลือ Global นี่แหละค่ะ แล้วก็มันก็พ้องกับชื่อของ TPN Global ด้วยนะคะ แล้วเราก็มีเอ่อ Mister Global อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนแบบเทพอุ้มสมอ่ะที่จะได้มาอยู่ด้วยกันเอ่อเป็นครอบครัว Global ค่ะ
ตัด ตัดสินใจนานไหมครับกับการ
ไม่นานค่ะเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยตัดสินใจเมื่อปีที่แล้วที่ไปที่ประเทศกัมพูชา
เข้าสู่เวที
ที่กัมพูชาเขาเป็นเจ้าภาพ เราก็ดูว่าเวทีเนี้ยเราชอบคอนเซปต์ของเขา คือเจ้าของเวทีเขา strict มากเรื่องของการสร้างคุณค่า สร้างความเป็นผู้นำสร้างความตระหนักรู้ในการช่วยเหลือสังคม คือต้องเป็นผู้หญิงที่ครบทุกด้าน
ฮะ
เราก็ชอบคอนเซปต์มาก แล้วเราก็เลยเดินดุ่มๆไปคุยกับเขาเลยว่า
อ่า
นี่เวทีเธอเนี่ยมันสุดสุดยอดอลังการนะความหมายมันดีนะ
ยอดเลย
แล้วเรามาคุยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะตัวเลขที่ซื้อถามได้ไหมครับว่าเท่าไหร่อ่ะมีคนบอกว่ายี่สิบห้าจริงหรือไม่
เกินนั้นนิดหน่อยค่ะ เกินเกินค่ะเกิน
อุ้ยยี่สิบห้าล้านเลยใช่ไหมครับเกินกว่านั้นนิดนึงนะ
ใช่เกินเกินค่ะ เกินกว่าเกินกว่ายี่สิบห้า
อ๋อ โอ
ตอนนี้แฟนๆนางงามหลายหลายๆคนคาดหวังว่าให้แม่ปุ้ยและ
้
rebrand ใหม่ให้หมดเลย
ใช่ค่ะ ก็เอ่อตั้งแต่ที่เราประกาศวันนี้เป็นต้นไปนะคะ สิ่งที่มันดีงามหรือว่าคอนเซปต์ของเขาอย่างเนี้ยรอบตอบคำถามเนี่ยแม่ปุ้ยชอบ คือเอา keyword เอาเอาเอา quote คำพูดของผู้หญิงที่เขาเป็นเป็นเป็นผู้หญิงจริงๆเออเขาไม่ใช่ผู้หญิงจริง เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้นำทางความคิดจริง ๆ เนี่ยมาให้นางงามได้แตกแขนงใน coding ของเขาเนี่ยค่ะก็เลยมีความรู้สึกอย่างเงี้ยเราคงไว้ แต่อะไรที่เราจะปรับเปลี่ยน คิดว่าปรับเปลี่ยนเยอะ ปีนี้ก็ปรับเปลี่ยนให้เห็นแล้วว่ายังไงต้องมี keyword ค่ะ ที พี เอ็น คือ keyword ค่ะ
อนาคตตั้งเป้ายังไงบ้างครับสำหรับเวทีนี้
ก็ตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากจะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้มีคุณค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตอบสนองความสุขความต้องการของแฟนนางงามมากขึ้น เราจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
อ่ะแบบนี้รูปแบบการประกวดจะเป็นอย่างที่ประกาศนะครับ Miss and Mister Global
ก็ตอนนี้กำลังเอ่อคิดกันอยู่เพราะ เอ็น ดี ของทั่วโลกเลยนะคะ อยากจะถือทั้ง Miss และ Mister เพราะว่า
ค่ะ
Mister เราก็ปีนี้ก็โชคดีนะคะเขาก็จัดอันดับให้เราเป็น
ครับ
Male Pageantry ที่ดีที่สุด
ค่ะ
ก็ได้รับการตอบสนองดีมากแบบน้ำตาจะไหลเมื่อกี้แบบคือเห็นคน ให้กำลังใจเราหรือว่าสู้ไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอบเห็นน้ำตาคลอบนเวที
ใช่ใช่ตื้นตันมองลงมาแบบ พูดไม่ออกไม่อ่านแล้วสคริปต์เพราะไม่ได้ไม่ได้ซ้อม คือพูดจากใจจริงๆ คือมันตื้นตันมากๆ
ไม่ได้เช็คกระแสไหมเห็นแฟนนางงามเขาชื่นชมเยอะมากบอกว่าจัด
ไม่ไม่ได้ไม่ว่างดูเลย เพราะว่ามันอยู่กับผลคะแนนตลอดเวลาก็ยังไม่รู้
อ่า
ก็มีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาของการจัดอะไรที่มันเป็นสดๆแบบนี้ แต่ยังไงก็ตามเราคิดว่า ดี เอ็น เอ ของ ที พี เอ็น ก็น่าจะมอบความสุขให้กับแฟนๆได้
จิ้มไหมแม่วันดีวันนี้จิ้มไหม
โอ้ย
เอ้ยเจ๊
สิ่งหนึ่งนะคะ กรรมการที่มานั่งอยู่ทุกคนเนี่ย เป็น วี วี ไอ พี ทั้งนั้น เราจิ้มไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าจิ้มเมื่อไหร่คือพังพินาศ เพราะว่าอย่างคะแนนหลังบ้านอย่างบอกเลยนะคะ สามคนที่มายืน top สาม พี่เลี้ยงน้ำตาร้อง คือเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็อินเนี่ย จากพูดกันไม่รู้เรื่องอ่ะ จนกลายเป็นรักกัน พอรักกันเนี่ยเขาบอกเลยว่าสามคนนี้ใครก็ได้ เพราะคะแนนหลังบ้านดีเยี่ยม คือพี่เลี้ยงเวอร์มากอ่ะ สามคนนี้คือเต็ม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  ไม่เคยสาย ไม่เคยงองแง ไม่เคยอะไรเลย คือเป็นจิตวิญญาณนางงามที่แท้จริง แล้วก็ ก็เอาคะแนนห้องดำมาอีก อ่า ห้องดำใครตอบดีอะไรตอบดีเวียดนามเนี่ย เขาก็มี storytelling ที่ดีมาก เดี๋ยวคิดว่าหลังจากนี้จะให้เขาเปิดเผยแล้วล่ะ เรื่องที่เขาเปิดเผยในห้องดำคืออะไร ค่ะ
ปกติเนี่ยจะมีแต่ Mister Global Thailand ปีหน้าที่หรือปีที่จะถึงเนี่ยครับ
ค่ะ
ทาง ที พี เอ็น จะจัด เวทีรวมไหมหรือว่า
รวมไหมลูก มิสมิสเตอร์ไหมอะไรอย่างงี้ทีเดียว
Miss Miss Global Thailand ต่างหากด้วยไหมครับ
ก็เดี๋ยวกำลังพูดคุยกันอยู่นะคะ แต่คิดว่าต้องจัดอะค่ะ เพราะว่า เราก็ต้องจัด เพราะว่า รู้เลยว่าจะมีผู้หญิงอีกมากมายที่อยากจะมาโชว์สติปัญญา โชว์ความสวย โชว์เอ่อ beauty แล้วก็ brain เขาออกมาให้ทั่วโลกได้รู้จัก คิดว่ามี เพราะดังนั้นเราก็เลยอยากคิดว่าจะจัดค่ะ
พี่ของพี่มีอะไรจะถาม
ค่ะเป็น Global Thailand
มีจะถามไหมครับ แล้วอันนี้เรื่องลิขสิทธิ์ก็คือขายเรื่องขายกันไหมบ้าง
ลิขสิทธิ์เดิมก็ไม่มีหลุดเลยค่ะ ที่เขาซื้อกันอยู่ เจ็ดสิบแปดสิบ ประเทศค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเอ่อประเทศเพื่อนบ้านก็
ติดต่อเข้ามา
เข้าแถวเลยแต่ว่า อย่างที่บอกว่าเจ้าเดิมเขาก็ยังอยู่ เราจะไปตัดเขาก็ไม่ได้ ก็ต้องต้องดูความเหมาะสมนะคะ ก็ต้องมาไล่ ค่ะ
ราคาราคา
ก็
ต่างกันเยอะ
ก็ไม่ไม่ถูกไม่แพงค่ะกำลังดีๆค่ะ แต่ว่าแม่ปุ้ยก็ไม่ได้เน้นเรื่องนี้เป็นหลักนะคะ คือเน้นว่าคุณเป็น เอ็น ดี ที่ เอ่อดูแลนางงามดีไหม คุณเข้าใจในคำว่า Miss Global มากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นหลักสำคัญจริงๆค่ะ
โอเค
เนี่ยครับเพื่อความทำเวทีระดับประเทศระดับโลกอย่างเงี้ยมันความยากง่ายมันแตกต่าง
ยากค่ะ เพราะเราจะต้องดีลกับคนทั่วโลก เราจะต้องดีลกับอะไรล่ะ กับสิ่งที่มันแตกต่างจากวัฒนธรรมเรา นิสัยใจคอเราเนี่ย เราต้องมีความเข้าใจเขาให้มากค่ะ ก็จะมีการต่างกันบ้าง
อ่ะขอถามเรื่องดราม่านิดหนึ่งเนี่ยแม่ปุ้ยเป็นไงบ้างเรื่องของกตัญญูนั่นนู่นนี่เห็น
ค่ะ
เอออัน
โพสต์
ก็
นี้อันนี้เมาเมาเมา
อะไร
อ่ะและเมื่อกี้ที่ถามเนี่ยเป็นแบบว่า
เมาเมาเมา หมดแล้ว
ฉากบังหน้า
เออเป็นเกินเป็นเกิน
ไม่ได้ record ได้ record ตรงนี้แหละ
แล้วข้อตรงนี้
<laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ record ใช่ไหม
อ่ะ ฮะ
ไม่ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่ปุ้ยก็รู้สึกว่า อ่ะงั้นไม่พูดดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะกลับบ้านค่ะ
อ่ะอะไรนะ เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่ปุ้ยคิดว่าอะไรก็ตามเนี่ย ทุกคนรู้อยู่แก่ใจ ทุกคนรู้ว่าตัวเองทำอะไร แม่ปุ้ยเองก็มั่นใจในสิ่งที่เราให้โอกาสกับทุกคน แล้วก็จริงใจกับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกไปค่ะว่า เอ่อทุกคนรู้อยู่แก่ใจทำอะไรก็ได้แบบนั้นค่ะ
ว้ายแรงมาก
เหมือนเหมือนเจ้าตัวเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาเนรคุณอะไรแม่ปุ้ยช่วยบอกได้ไหมครับว่าเขาเนร
คำว่าเนรคุณเนี่ยมันก็มีนิยามกว้างขวาง แม่ปุ้ยไม่ได้หมายความว่าต้องมาจงรักภักดีอยู่กับแม่ปุ้ย แม่ปุ้ยบอกแล้วว่าเราสามารถไปเติบโตได้ เคยคุยกันด้วยว่าจะไปเติบโตแบบไหนยังไงจะทำอะไรเราสนับสนุนหมดเลย แล้ว มันก็ไม่เกี่ยวกับน้องนางงามเขานะคะ เพราะแม่ปุ้ยเป็นคนพูดเองแต่แรก ถ้าใครได้ดูไลฟ์ไปนานแล้วว่าเป็นคนบอกเองว่าเธอต้องชัดเจน เพราะว่าการไม่ชัดเจนมันไม่ดี มันไม่ดีกับใครเลย เป็นเราเราก็ไม่ชอบนะคะ ก็ผ่านไปอ่ะแต่วันนี้ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองนิดนึงว่าเห็นด้วยนะคะที่เอ่อ จะมาให้พูดในที่สาธารณะอะไรเนี่ยเห็นด้วย เพราะว่า ความจริงมันก็คือความจริงค่ะ
ตั้งแต่เคย
แม่เสียใจไหมคะ
ค่ะ
รู้สึกเสียใจไหมคะ
ก็ไม่ได้เสียใจอะไรละค่ะ เพราะว่าก็เป็นคนที่ปลงอยู่แล้วนะคะ จริงๆก็ไม่ได้มีเรื่อง เกลียดชังหรือว่าบาดหมางส่วนตัวอะไรกับน้องเขาค่ะ
ได้มีการยกหูเคลียร์อะไรกันไหมครับตั้งแต่โพสต์ไปเมื่อคืน
อ๋อไม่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 ได้ยกหูแล้ววิ่งหัวฟูอยู่นี่ทุกวันตั้งแต่เช้า
น้องเขาก็ไม่ได้โทรมาหาแม่เลย
ยังยังไม่ได้เช็คโทรศัพท์เลยค่ะ
แต่เขาบอกว่าที่ที่ที่คนรับกล่าวนะว่าแม่ปุ้ยไม่ไม่ได้ถึงกับอ่า ดับเบิลยู พี แล้วแม่ปุ้ยรู้สึกไงบ้าง
ไม่ใช่หรอกค่ะ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ เอ่ออันนี้ก็อยากให้ความเป็นธรรมกับเขาไม่คือเราคิดเอาเองนะว่ามันไม่ใช่นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ที่เราก็ช็อกเหมือนกันจากการที่อ่านในข้อสรุปเนี่ย อันนี้ช็อกจริงๆว่าหนึ่งไอ้เรื่องเปลี่ยนเครื่องเพชรหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอันไหนจะเรื่องเครื่องเพชรคือ
ไม่ได้เลยนะคะ อันนี้จะถือว่าเป็นการเนรคุณก็ได้
อันนี้แม่พอจะรู้เรื่องไหมครับหรือว่าแม่เพิ่งทราบ
จริงไหมคะอันนี้เรื่องจริงไหมคะ
เพิ่งทราบค่ะ จะรู้ได้ยังไงคะดิฉันไม่ได้นั่งอยู่ตรงนั้น
อ๋อแบบนี้ได้มีการคุยกับพี่ปูก่อนไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออไม่มีใครรู้
จากเมื่อวานนะครับ
ไม่ได้คุยเลยค่ะ แต่ ทางเมื่อวานเขาก็น่ารักนะคะเขาก็บอกว่าไม่น่าจะจริง เป็นการพูดเพื่อให้เครดิตตัวเองหรือเปล่า เพราะทางโมเราเราโทรเช็คเขาก็บอกว่าเขามีคนนั่งคุมเครื่องเพชรอยู่ แล้วคนที่คุมเนี่ย คือคนที่มี authorize ในการเลือกว่าเครื่องเพชรชิ้นนี้ควรจะอยู่กับใคร เพราะมันจะต้องดูความ matching ของชุด ชุดเปิดหมดมันก็ต้องใส่ชุดใหญ่ ชุดที่เป็นอย่างนี้ลงมาก็ต้องใส่แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขามีเจ้าหน้าที่นะคะ ซึ่งเอ่อเป็น ตำแหน่งใหญ่อะเขาต้องควบคุมเครื่องเพชรเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่น่าจะมีใครมาจัดแจงได้อะไรก็ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
แล้ววันนี้เครื่องเพชรใครเลือกคะที่เดิน
เอ่อ ทางพี่หนึ่งค่ะน้องหนึ่งบิวตี้เจมส์ขอบคุณมากนะคะ เครื่องเพชรสำหรับ top ห้าเลอค่ามากคุณหนึ่งสุริยนต์ค่ะ
คนเลือกใช่ไหมคะแม่
ค่ะ ตอนนี้กำลังรับสมัครผู้จัดการกองอยู่ค่ะ ขอที่ดีๆ มีจรรยาบรรณนะคะ
ว้า
แล้วก็มีความเที่ยงธรรมในหัวใจอย่างแท้จริงค่ะกำลังรับสมัครค่ะ
สรุปวันนี้
งั้นคุณสมบัติต้องเป็นไงบ้างคุณแม่ที่ที่จะต้องเป็นอ่าผู้จัดการคนใหม่จะต้องเป็นผมยาว
คือคือคือเราเนี่ยนะคะ เราให้โอกาสในเมื่อเขาเคยบอกว่าเขาอยากได้โอกาสตรงนี้ทำด้วยความรักนางงาม เราโอเคเลยจัดให้ วันที่เอ่อแอนโทเนียมงก็มาขอเป็นผู้ติดตามมาขอเป็นผู้จัดการ เพราะว่ารักน้องมากอ่ะเราเราเราเห็นตรงอ่ะให้ทำคู่ไปเลยกับผู้จัดการเก่าของเขาอ่ะพอมาโอปอก็รักมาก เราก็เข้าใจตรงนี้นะ ก็อย่างที่เห็นนะชีก็ก็ทำดี แต่ว่าพอบท บทจะไปก็ไปเลยอย่างเงี้ยก็บอกโอปอว่า เธอไม่ต้องเศร้ามันเป็นเรื่องธรรมดา
แล้วตอนนี้ใครดูแลโอปอคะแม่
มีค่ะ ทีมงานเรามีหลายคน มีพี่อ้อม พี่โอม พี่พัดโอหลายคนค่ะ ทีมทีมดู
มีประเด็นเรื่องที่บอกว่าเอ่อคนคนในกองพูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรือเปล่าหรืออะไรที่เขาต้องส่งมอบงานกันแม่คนในกองแม่พูดภาษาอังกฤษกันไม่ได้หรอ
ก็เฟริสนี่ก็เกียรตินิยมระดับหนึ่งอักษรจุฬามันก็ไม่น่าพูดไม่ได้นะคะ อันนี้ไม่มีหรอกค่ะไม่น่าจะใช่ค่ะ
ไม่น่าจะใช่นะแม่เนาะ
เอ่อหมายความว่าไงไม่เข้าใจ
เมื่อ แบบนี้ขอถามนิดนึงครับว่าแม่รู้สึกไงบ้างครับกับการที่แม่ อลิขสิทธิ์หลุดแล้วเด็กที่อยู่ในในความดูแลของแม่หลายคน
ไม่ได้หลายคนเลยค่ะมีคนเดียวค่ะ
ออก
อีกคนนึงโดนให้ออกไปตั้งนานแล้วค่ะ เพราะว่าทำงานไม่ดี แล้วก็เพื่อนร่วมงานรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบก็ต้องพูดเรียกเข้ามาพูดตรงๆให้ออกไปแต่สำหรับน้องคนนี้เราก็
แล้วถ้า
อืมมันก็คนเดียวนะ แต่เขาก็ จริงๆอ่ะเราต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาเขาไม่ได้ ออกไปโดยไม่ได้หารือนะ เราเป็นคนบอกเขาเองว่า เธอต้องเลือกบทบาทสักบทบาทหนึ่งมันจะทั้งหมดมันไม่ได้แล้วมันจะเสียไปหมดค่ะ
ตอนนี้หลายๆฝ่ายก็มองว่าถ้าน้องเขาจะกลับมาก็คงจะกลับไม่ได้จะไปต่อก็ไปไม่ได้
อันนี้ก็ไม่ทราบค่ะ
ไง ถ้าเกิดเข้ามาขอโทษแม่
จริงๆเขาไม่น่าจะมานะคะ เพราะว่า เอ่อมาขอโทษก็โอเคค่ะ รับคำขอโทษแต่ว่า ก็ก็ก็โอเค <laughs> ให้อภัย
แล้วถ้าถ้าวันนี้เขากลับมาขอโทษแล้วเขากลับมาทำงานที่ทีเบนแม่ปุ้ยยินดีต้อนรับไหม
ตำแหน่งเต็ม
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นเราสมัคร
ก็ทัน
มันเต็มทันทีเลย โดยอัตโนมัติค่ะ
แม่แรงมากเลย
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายอยากฝากอะไรถึงบุคคลดังกล่าวไหมหรือไม่มี
ก็ ไม่มีอะไรหรอกค่ะจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นศัตรูกันแม่ปุ้ยก็พูดตรงนี้นะคะช่วยลงให้ครบ มนุษย์ทุกคนเนี่ยความดีก็มีค่ะความไม่ดีก็มีมันเป็นเรื่องธรรมดาของคนแต่ก็อยากให้ทำอะไรเนี่ยให้มีสติตั้งสติให้ดีอย่า บางครั้งเนี่ยฝรั่งเขาบอกว่า silence is golden นั่นนะคือของจริงค่ะ พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองอันนี้คือใช้ได้ตลอดกาลก็ฝากไว้แค่นี้แหละค่ะ
อีกนิดนึงครับคุณแม่คุณแม่จะมีอีกเวทีไหมคะหรือว่า
มีข่าวลือ
มีข่าวลือ
ข่าวลือ
ลืมลืม
อาทิตย์
ลืม
ก็
แม่พิมพ์หาโอปอว่าชิงมงฟ้าไหมคะหมายความว่าไงคะ
เลย
เดี๋ยวนะคะอาก็อันนี้มีการพูดคุยผู้ใหญ่ก็ให้เกียรติมาแต่ว่ารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยรอให้ชัดเจนแล้วก็จะแถลงอีกรอบ
อ่า
แต่มีการดิว
แล้ว
แสดงว่ามีการพูดคุยเกี่ยว
แต่มีการดิวแน่นอน
มีกะใช่
กับเวที Miss Thailand World เวทีใช่ไหมครับ
ค่ะ มีการพูดคุยค่ะเพราะว่าคุณไบรอันก็เป็นผู้ใหญ่ที่เคารพรักแล้วก็เมตตา
อ้าวตกลงเป็นคุณไบอัน
คุณไบรอันค่ะไม่ต้องมาหลอกถามบอกเองค่ะ
เวทีนี้อ๋อ อ่าไหนค่ะ
เออแหมกะมิกะเมียนนะคะ
ชอบชอบชอบหลอกถาม
โอเคแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปใช่ไหมครับ
ไอ้คุณแม่แล้ว
ก็ก็มีข้อสรุประดับหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่าก็กราบเรียนท่านว่าให้เสร็จงานนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปคุยใน
ได้ไหม
detail กันนะคะถ้ามีความสำเร็จอย่างไรก็จะรีบแจ้งพี่ๆนักข่าวแต่ตอนนี้มาช่วยกันหาก่อนได้ไหมคะว่า สองพันยี่สิบห้าเนี่ย
ใช่ครับกำลังจะถามเลยว่า
เราจะส่งใครไปชิงมงฟ้าดี
กำลังจะถามเลยว่า ถ้าสมมติแม่ต้องส่งเลยจะแต่งตั้งเลยไหมครับเพราะเด็กเด็กที่เซ็นสัญญากับแม่เหลืออยู่แค่สี่คน
อ๋อต้องต้องต้องแต่งตั้ง เออฮะ
ที่เป็นมงใหญ่ตามที่เขากำหนดมา
ค่ะ
ว่าจะต้องส่งสี่คนเนี่ยแม่
ก็ต้องถามความสมัครใจว่าเขาจะไปไหมอันนี้สำคัญถ้าเขาเขาไม่ไปเนี่ยคืออย่าไปยุ่งอย่าไปบังคับเพราะว่ามันไม่สำเร็จหรอกถ้าเขาจะไปก็เดี๋ยวว่ากันค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าน้องจะไปล่ะคะ
อะไร โอ้โหใส่พานยกวอไปด้วยกันเลยสิคะ
แล้ว
โจ
จบค่ะ
เออแล้ว ถ้าเกิดว่าถ้าน้องไม่ไปล่ะคะแม่
น้องไม่ไปอย่าไปบังคับค่ะเพราะการไปประกวดพวกนี้เนี่ย
อ่า
passion สำคัญที่สุด
อ่า
เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณบังคับเขาเนี่ยมันจะออกมาแบบ มันไม่ work อ่ะเออไม่ work หรอกค่ะใช่รอติดตามค่ะ
ถ้างั้นก็ต้องเดี๋ยวรอติดตาม เนี่ย
วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่อุตส่าห์เสียสละเวลามาให้กำลังใจกันขอบคุณที่สุดค่ะ
ครับผมโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
Congratulations ด้วยนะคะ เก็บ insert หน่อยค่ะ
เก็บภาพหน่อยนะครับ ภาพ
insert นิดหน่อย insert นิดหน่อย
เนี่ย พี อาร์สาว พี อาร์ สาว
นี่นี่นี่ค่ะคนนี้ค่ะทุกคนนะครับขอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเสียงเสียงมันเข้า ของพี่ช่องห้าเก็บไหมแม่ ของพี่เก็บ
ช่องห้าอยากได้อะไรเพิ่มไหมคะ
ตรงนี้ค่ะคุณเลโอปอค่ะ คนนี้คุณเลโอปอค่ะตรงนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่ค่ะ
อ่ะ
ขอยืนคู่กับไมค์ช่องห้าหน่อย
แม่บอกว่าสรุปสรุปให้ฟังสรุปให้ฟังทันหรือเปล่า สรุปให้ฟังทันหรือเปล่าสรุปให้ฟังทันหรือเปล่า
ไปไปไหนอะ
ซื้อมายี่สิบแปดล้าน
ขวาค่ะแม่เข้าข้างใน
นี่นุชไปไหนวะ
ไม้หรอ
แปด
เออพี่แปดเอง เออบอกมากกว่าหน่อย